สำคัญมากๆทีเดียวนะจ๊ะ สำคัญสำคัญทีเดียว เพราะว่าเป็นวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะกว่าท่านจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยโอ้ สร้างบารมีตั้งแต่นิ้วทั้งสี่นี่ไม่เสมอกันเนี่ย จนกระทั่งยาวเสมอ เป็นหนึ่งในลักษณะมหาบุรุษ แล้วอย่านึกว่าการทำให้นิ้วเสมอนี่มันง่ายนะ โอ้ต้องสร้างบารมีต้องบารมีสามสิบทัศเต็มเปี่ยมบริบูรณ์นะ นิ้วต้องจะ ยืดยืดยืดออกมาเสมอเอาชาติสุดท้าย ไปดูเถอะ นี่ ไม่คิดไปแปลกยิ่งคิดยิ่งแปลกเพราะนั้นเราก็ต้องสร้างบารมีตั้งแต่ นิ้วก้อยเรา สั้นกว่านิ้วกลางนี่นะให้มันยืดไปเสมอนิ้วกลางเลย บารมีของเราถึงจะเต็มเปี่ยม จากท่านก็จะได้ขนาดนี้เนี่ยนะ สร้างบารมีมานี่เจ็ดเก้าสี่ สั่งสมบารมีสามสิบทัศมา เจ็ดอสงไขย คือนับชาติไปถ้วนชาติที่นับไปถ้วนน่ะเอามารวมกันที่เจ็ดครั้ง เปล่งวาจาเมื่อบารมีแก่กล้าว่าที่ข้าพเจ้า สร้างทานบารมีหรือศีลหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น หวัง พระโพธิญาณอย่างเดียวเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต แล้วก็เปล่งวาจาเนี่ย อีกเก้าอสงไขย แล้วก็ได้รับพุทธวิทยากรอีกสี่อสงไขยแสนมหากัป รวมแล้วยี่สิบอสงไขยแสนมหากัปจำตัวเลขง่ายๆเจ็ดเก้าสี่ นี่จ้ะ ยี่สิบอสงไขยแสนมหากัปนิ้วถึงยืด เสมอกันใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
เห็นไหม เออ เราได้นัดแนะกันไว้ให้ตอบแค่นี้พอ จะยืดออกมาเลย ยืดเพราะนั้นสร้างบารมีต้องให้ กลั่นกล้า ในระดับนิ้วยืดออกมาอย่างนี้ นี้นะ และในระดับมีอุณาโลมที่หน้าผาก คือเส้นขนเนี่ยขด เวียนขวาเนี่ย ขนอ่อนๆเนี่ยเนี่ยอย่างสวยงาม บางคนก็มีแต่ตัวเองขวัญนะ ไม่เคยตรงมันจะเบี้ยวๆนะ ต้องไรผมมั่งนะเอียงซ้ายเอียงขวาไม่เคยหล่นลงมาเลยเด้อ ตรงกลางหน้าผากเนี่ย ต้องสร้างในระดับที่ให้มีอุณาโลมเส้นขมเส้นขนสามัคคี นี่นะเวียนประทักษิณอย่างสวยงาม กึ่งกลางหน้าผากเพื่อจะได้เป็นจุดรวมของ คิ้ววางคิ้วกรอบหน้า ดูแล้วพอดีแล้วก็ดูไกลเห็นเด่นชัดมากโอ้ พระอุณาโลมนี่จุดเด่นไม่ใช่ตาที่สามนะ ตาที่สามท่านอยู่ตรงกลางกายฐานที่เจ็ด บางคนไปผ่าเป็นลูกในตาเนี่ยเขียน เอาตางั้นมองยาก อืม นี่นะมองได้ด้านเดียวอย่างเงี้ย แต่ถ้าต้อง ตาที่สามอยู่กลางกายมองรอบตัวเออสร้างบารมีตั้งในระดับขนาดนั้น นี่นะ เพราะฉะนั้นใครที่มีขวัญ นี่ เบี้ยวเบี้ยวแล้วก็ให้มาเอาสักกอง <laughs> นี่นะแล้วบารมีจะค่อยๆเส้นขนจะค่อยๆขึ้น อังครูไม่ใหญ่ตอนเด็กๆนี่นะขึ้นอย่างกับหนุมานนะ ตอนที่จริงไม่ได้เห็นหรอกแต่เวลาไปว่ายน้ำเล่นกับเพื่อนเพื่อนมันทัก ตรงข้างแก้มนี่นะใหญ่ขนาดนี้เลย แต่ตอนนี้แก้มอ่องทองอยู่ นี่ ขนใหญ่ขนาดนี้นะเออดีเหมือน ตอนนั้นก็ยังไม่รู้จักหนุมานอะไรเลย ก็ดูอ้าวตาย ตกลงมันชมแล้วมันว่าเราไปรู้ <laughs> เออเออมันขึ้นอย่างนี้นะ แปลกดีมันไอ้แต่โตขึ้นมันร่วงหมด <laughs>